สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Naiwaen ลงทุนนะครับเพจเรา Channel เราก็เพื่อที่ให้ทุกท่าน มีอิสรภาพทางการเงินนะครับให้ได้นะครับ ก็อาจจะไม่ถึงขั้นมีอิสรภาพทางการเงินก็ได้นะแต่ว่าสามารถที่จะเกษียณสุขนะครับมีเงินใช้นะครับไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสินนะก็ถือว่าบรรลุ เป้าหมายแล้วนะครับเพราะว่าทุกคนไม่สามารถทำงานไปตลอดชีวิตจริงไหมครับก็จะต้องมีวันใดวันหนึ่งที่เราจะต้องหยุดทำงานนะก็วันนี้ผมก็มาแชร์นะครับ ลงทุนนะครับจนได้ปันผลปีละล้านนะครับลงทุนจนได้ปันผลปีละล้านนะครับซึ่ง ข้อมูลที่ผมเอามาแชร์เนี่ยก็เป็นของเพื่อนผมนะครับก็คือลงทุนแล้วเรียกว่าต้องเรียกว่าประสบความสำเร็จเนาะลงทุนจนได้ปันผลปีละล้านแด่อิสรภาพทางการเงินนะครับก็ต้องถือว่าคนที่ได้ปันผลปีละล้านนะโดยไม่ต้องทำงาน อะไรอีกแล้วอ่ะนะ <laughs> คือเหมือนกับอาจจะงานไม่มี เราจากงานละหรือว่าเกษียณละ นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีเงินใช้ด้วยปีละล้านโดยที่เราไม่ต้องลงแรงนะแต่ถ้าเขาทำงานอยู่ก็อาจจะหางานเสริมอะไรเงี้ย ตรงเนี้ย ก็จะเป็น กำไรขึ้นมาอีกนะครับก็คือเหมือนกับว่า เรียกว่าอยู่ได้แล้วกันเนาะเรามาดูกันเลยนะครับก็ข้อมูลเนี่ยก็คือเราคือรวบรวมนะครับก็สิ่งที่เพื่อนผมก็ส่งมาให้ก็คือรวบรวมมาจาก ตัว เราต้องเป็นสมาชิกของ ที่ ศูนย์รับฝากหลักทรัพย์นะครับศูนย์รับฝากหลักทรัพย์เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดพวกนี้มาได้นะครับก็คือเราไปที่ศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ใน set.r.th นะครับแล้วก็ สมัครสมาชิกก่อนนะครับแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารทำนองนี้มาได้ผมคงไม่สอนวิธีทำเนาะไปศึกษาเอาซึ่งมันไม่ได้ยากมากนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมคนนี้ก็ค่อนข้างมีอายุนะเขาก็ยังทำได้นะ <laughs> โอเคนะครับเรามาดูกันเลยนะก็เงินปันผลเนี่ยมาจากหุ้น9ตัวนะครับมาจากหุ้น9ตัว นะผมขออนุญาตปิด ชื่อย่อหลักทรัพย์นะครับเพื่อไม่เป็นการชี้นำแล้วก็ปิดเลขทะเบียนผู้ถือหุ้นชื่อผู้ถือหุ้นนะครับเพื่อที่จะเซฟ ความเป็นส่วนตัวไว้นะครับก็เท่าที่ดูนะครับจากที่ดูเนี่ยก็จะมี จำนวนสุทธิตรงนี้ก็คือจำนวนเงินปันผลนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือภาษีนี่คือวันที่จ่ายนะครับ ก็ตัวแรกนะครับจ่ายปันผลมา 121,000 บาทนะครับตัวที่2จ่ายมา 51,300 บาทนะครับตัวที่3จ่ายมา 55,000 บาทนะตัวที่4จ่ายมา 180,090 บาทนะตรงนี้รวมกันได้เท่าไหร่ละอันนี้ประมาณสัก100,000ก็ 220,000นะครับ บวกอีกประมาณ 200,000 ก็ ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับบวกอีกประมาณ 300,000 340,000 350,000ก็ประมาณสัก เท่าไหร่ 7-8 แสนละ ก็สรุปสิริรวมแล้วประมาณสักน่าจะ 900,000 กว่าบาทนะเพื่อนๆลองไปบวกตัวเลขพอดีผมต้องขอโทษด้วยผมไม่ได้บวกมาให้แต่ว่านี่คือต้องการจะแสดงให้เห็นว่า ความสำเร็จ สามารถทำได้นะครับ แล้วก็พอร์ตของเพื่อนผมคนนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะ ก็คือประมาณสัก แต่ว่าก็ใหญ่พอสมควรนะก็ผม บอกตัวเลขเลยก็ได้ ก็น่าจะประมาณ 20 กว่าล้านนะครับ 20 กว่าล้าน ซึ่งการลงทุนเขาเนี่ยเขาลงทุนมาตลอดชีวิตนะครับ ตั้งแต่ทำงานแล้วจนบัดนี้อายุก็ เรียกว่า เป็นไม่ใช่วัยรุ่นก็แล้วกันนะ <laughs> เป็นวัยที่มีอายุก็แล้วกันนะครับ เป็นวัยที่มีอายุนะ ก็ เรียกว่าถ้าเราลงทุนไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่ประสบความสำเร็จมันก็มีนะครับ ก็อยากให้กำลังใจทุกท่านนะครับ อันนี้ผมมาแชร์ให้เป็นแรงบันดาลใจแล้วกันเนาะ ส่วนวิธีการว่าเราจะทำยังไงถึงให้ได้แบบนี้บ้างนะ ผมเชื่อว่าแล้วถ้าเราเริ่มต้นเริ่มสตาร์ทเนี่ยโอกาสสำเร็จก็มีละนะครับ ก็ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเสมอนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวยัง คราวหน้าเราอาจจะมาอัปเดตกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ